ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาว Line of Sight กันทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Line of Sight ปืนนี้ดียังไง อยู่กับผม SirTanny จาก แคลน FEES หรือ Fearless Executioner นี่นะครับ โดยวันนี้นะครับ ถือว่าเป็นคลิปที่ 2 กันแล้วนะครับ หลังจากที่คลิปแรกเนี่ยผมได้ทำการรีวิวปืน FAMAS ไปนั่นเองครับ โดยคลิปนี้ครับจากผลโหวตที่ผ่านมานะครับ ผมจะหยิบยกปืน M4A1 หรือ MCA1 มารีวิวกันให้ชมกันนั่นเองนะครับ โดยปืน MCA1 นั้นจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม อ๋อก่อนที่จะไปนะฮะดูนะฮะจาก patch ใหม่ที่อัพมาเนี่ย มันปรับสมรรถนะของเกมเนี่ยให้ลื่นขึ้นมากเลยนะครับ รวมทั้งยังมี motion ของตัวละครเรานี่ฮะเมอีคราฟเนี่ยมีการยิ้มด้วยครับ โอ้โห น่ารักจริงๆเลยนะฮะ โอเคป้าลองมาดูกันที่ปืน M4A1 ก่อนเลยครับ นี่ฮะสำหรับปืน MCA1 หรือว่า M4A1 เนี่ยครับเป็นปืนที่มีประสิทธิภาพที่เสถียรที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้นะครับ เนื่องจากค่าสถานะต่างๆเนี่ยถือว่าเป็นกลางและไม่น่าเกลียดแล้วก็สุดยอดที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ เอาละครับเรามาดูกันดีกว่านะครับ นี่ฮะสถานะต่างๆนะครับสำหรับ สิ่งที่โดดเด่นของปืน MCA1 นั่นก็คือความนิ่งและอัตรายิงนั่นเองครับซึ่งถือได้ว่าเป็นปืนที่แม่นมากนะครับ ถ้าเกิด คุณผู้ชมเนี่ยชอบยิงแบบสเปรย์หรือว่ายิงกดไปอย่างเดียวเลยครับก็คือเป็นปืนที่ถือว่านิ่งมากเลยครับ แต่ว่าข้อเสียของมันก็คือจะเป็นปืนที่ มีความรุนแรงเนี่ยไม่ถึงกับดีมากนะฮะก็คือ ต้องยิงประมาณช่วงอกขึ้นไปถึงจะแบบ หวังผลได้นะฮะเพราะว่าเป็นปืนที่เนี่ยมีความเสียหายอยู่ที่ 32 นะครับ แต่ก็ มันก็หักล้างกับ ค่าพลังที่เป็นอัตราการยิงนะทำให้ปืนเนี่ย <coughs> มีประสิทธิภาพดีขึ้นมาได้นะครับ เอาละฮะเรามาดูกันดีกว่าครับว่าปืน MCA1 เนี่ย จะแต่งยังไงให้ดี สำหรับความคิดผมนะครับปืน MCA1 เนี่ยถือว่าเป็นปืนที่มีอัตรายิงสูงอยู่แล้ว ดังนั้น ผมจึง อยากให้เน้นเป็น damage เพิ่มขึ้นมาครับ แล้วก็เพิ่มเป็นความแม่นยำขึ้นมา เรามาดูกันที่ muzzle ครับ muzzle นี้ไม่จำเป็นต้องแต่งเลยครับสำหรับความคิดผมนะเพราะว่า มันทำให้ประสิทธิภาพของความรุนแรง และก็การเคลื่อนที่เนี่ยลดลงไปมากเลยนะครับ เลยทำให้ไม่แต่งดีกว่า นะ ต่อไปครับ barrel ครับสำหรับผมก็แนะนำให้เป็น long barrel เลยครับ เพราะว่าเนี่ยครับดูจากสถานะทางซ้ายเนี่ยจะเป็นเพิ่มอัตรา เพิ่มความเสียหายนะครับ แล้วก็เพิ่มระยะยิงก็คือสามารถยิงได้ไกลขึ้นแล้วก็แรงขึ้นด้วยครับ แต่ว่าจะไปลบกับอัตรายิงก็คือทำให้ยิงช้าลงนิดนึง แล้วก็เคลื่อนที่ได้ช้าลงนิดนึงครับผม นี่ฮะ ต่อไปครับ utility top ครับ ให้ติดเป็นนี่ครับ A2 laser ครับ ก็ถือว่าเป็นตัวช่วยเพิ่มความแม่นยำของปืนนะฮะสำหรับการติดเลเซอร์เนี่ย แม้ว่าสถานะ ตรงนี้จะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าในเกมเนี่ยก็ เพิ่มขึ้นบ้างเล็กน้อยนะถ้าในความคิดผมนะ โอเค Utility Size ไม่ต้องใส่แล้วกัน Utility Bottom ก็ สำหรับตรงส่วนเนี้ยใครอยากได้ความนิ่งก็คือเป้าจะตรงอยู่กับ แบบไม่ใส่ครับก็แนะนำให้ติดเป็น Pro Max เนาะก็คือติดกริปเข้าไป ปืนก็จะเพิ่มความเสถียรขึ้นมานิดหน่อยแต่ว่าจะลด ค่าความเคลื่อนที่ไหมโอเคใช่ลดค่าความเคลื่อนที่ลงไป-1นะครับ สำหรับ Optic Standard Size ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นเป้าประมาณนี้ซึ่งสำหรับผมนะ มันถือว่าเป็นการบดบังเขาเรียกอะไรทัศนียภาพในการยิงปืนนะครับทำให้ มันไม่ค่อยเหมาะสมเท่าไหร่ที่จะไปยิงนะฮะผมก็เลย แนะนำให้เป็นตัว EOTech นะครับหรือไม่ก็ Aimpoint Pro เนี่ยที่ผมใช้อยู่ หรือไม่ก็ ACOG ก็ได้ครับใช้ได้3ตัวเลยนี่ ACOG แล้วแต่คนชอบนะครับในส่วนนี้เพราะว่าประสิทธิภาพยังไงมันก็เหมือนกันทุกอย่างครับแต่ว่าอยู่ที่เนี่ยครับตอนเล็งครับอยู่ที่ใครจะชอบนะครับว่าใครจะชอบเป็นตัวไหนอะไรแบบนี้นะครับ แต่สำหรับผมจะชอบเป็นตัวนี้มากกว่า เนี่ย EOTech ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ไป ในส่วนนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับว่าจะเอาไปใช้ในตัวไหนนะครับว่า เหมาะสมกับตัวคุณสไตล์การเล่นของคุณนะครับก็ไปดัดแปลงกันได้ครับ ส่วน magazine แน่นอนครับ Armor Piercing Bullet ครับกระสุนเจาะเกราะนั่นเองครับ นี่ฮะ กระสุนของ M4A1 นะครับจะเป็น 5.56 มิลลิเมตรนะครับก็ ถือว่าเป็นปืนกลางๆครับกระสุนกลางๆเนาะ body ไม่มีอะไรมากก็คือแต่งลายไปสำหรับลาย Lightning Bolt เนี่ยผมได้มาตอนช่วง Close Beta นั่นเองนะครับมา ทำมาทดสอบยิงกันเลยดีกว่าครับผม นี่ฮะ จะสังเกตได้ว่าปืน M4A1 เนี่ยจะเป็นปืนที่มีประสิทธิภาพในการยิงที่เร็วนะฮะถือว่า ดีมากๆเลยครับแล้วก็เป็นปืนที่นิ่งมากเลยครับนี่ครับลองกดช่วงตัวดูครับ สังเกตนะครับ เป้าเนี่ย จะมีเลเซอร์อยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับนั่นคือความนิ่งของปืนครับเนี่ยปืนมันจะใสใช่ไหมครับ ก็ลองดูนะครับว่าลองยิงกดแล้วมันจะเป็นยังไงนี่ฮะ ระยะหวังผลเนี่ยคือ3นัดนะครับ ในช่วงตัวนะ ลองดู15เมตร นี่ฮะ3นัดตัวครับที่ ตายแน่นอนครับที่ตัว3นัด นี่ฮะ เทียบที่หัวก็นัดเดียวนะครับตามปกติ เราดูที่ระยะไกลนะครับ3นัดยังไม่ตายนะฮะ4นัดก็ยังไม่ตาย ต้อง5นัดครับนี่แหละ สำหรับเกมนี้นะครับระยะการยิงเนี่ยผมคิดว่าส่งผลมากนะครับเพราะว่าถ้ายิ่งไกลเนี่ย damage ของปืนก็จะลดลงไปมากนะฮะ ก็ ในส่วนนี้ครับผมแนะนำให้เป็นเล็งยิงแล้วกดไปเลยครับเพราะยังไงปืนนี้มันก็คุ้มได้นะครับเป็นปืนที่ลั่นเร็วมากแล้วก็ประสิทธิภาพดีครับยังไงก็แม่นครับ โอเค นี่ก็คือรีวิวโดยคร่าวๆนะครับสำหรับปืน M4A1 นั่นเองครับ ไป ช่วงต่อไปคือการทดลองเล่นนั่นเองครับ ผมขอแต่งตามสไตล์ผมก่อนแล้วกัน แป๊บนึงนะ ปกติผมไม่ได้เล่น M4 เท่าไหร่นะครับ ก็ ยังไงก็ขออภัยนะเล่นไม่ดีอะไรยังไงเนี่ย โอเค เลเซอร์ แต่ว่าตามสไตล์ผมเองก็คือผมชอบอะไรที่มันลั่นเร็วๆนะครับแม้ว่าความเสียหายจะไม่เท่าไหร่แต่ยังไงผมก็คุมให้มันอยู่ตรงช่วงบนนั้นได้เนาะ โอเคปะเลเซอร์ก็ได้วะ โอเค นี่ฮะโฉมหน้าของปืนผมเป็นไง จะเอารูปแบบนี้ไปแต่งก็ได้ครับ มันก็อยู่ที่คนนะฮะ ไป เราไปลองยิงกันดูดีกว่าฮะ โอเค เอาเป็น ทีมเดสก็ได้ จัดไป เฮ้ยลืมเปลี่ยนปืนบ้าจริง เอาไงเดียว เชี่ยลืมเอาปืนมา โธ่ ขออภัยด้วยฮะ สักครู่นะฮะ เปลี่ยน โอเค ไปต่อกันเลยดีกว่า มา เรามาดูกันเวลาเล่นนะฮะว่า M4A1 เนี่ยเล่นแล้วจะมีประสิทธิภาพขนาดไหนนะฮะ โอ๊ย โอ้โห มาถึงไม่ทันทำอะไรเลยเนี่ย โอ้โห ขออภัยด้วยนะว่าเล่นกากไปบ้างนะครับ เพราะว่า ผมไม่ค่อยเล่นนะฮะ เชี่ยอะไรวะเนี่ย เนี่ยฮะจะสังเกตได้ว่าปืนเนี่ยเป็นปืนที่มีประสิทธิภาพในการยิงที่เร็วมากยังไงก็หวังผลได้นะครับ แต่ว่าโอ้โหจังหวะนี้ โอ้โห เยี่ยมเยี่ยม ยิงได้แบบนี้เลิกเล่นดีกว่าครับผม โอ้โหยิงไม่ได้เลยผม ไม่ค่อยได้เล่น M4 แล้วเลยไม่รู้เทคนิคมันเท่าไหร่
Double kill.
โอ้โห
Headshot. Double kill. Multi-kill.
อ๋อผมเข้าใจแล้ว
Ultra kill. Headshot. Fantastic.
ไหนลอง ซุ่มดูหน่อยนะโอ๊ย โอ๊ยขึ้นที่หนึ่งเฉยเลยบ้าจริง
Double kill.
เยี่ยม โอ้สไน ป่า โอ้ยแตกไปหนึ่งโอ้โห ระเบิดอะไรวะเนี่ยอ๋อระเบิดการ skill โอเค เนี่ยถือว่าเป็นปืนที่ไว้ใจได้นะครับในระยะไกลก็คือสามารถเล็งกดไปก็ได้ครับเพราะว่ามันเป็นปืนที่แม่นมากๆเลยครับสำหรับ M4A1 เนี่ย นี่ฮะ กดไปยังไงก็ได้ kill ครับ โอ้ยอะไรวะเนี่ย assist อย่างเดียวเลย
Double kill.
โอ้เยี่ยมเลย
Headshot.
นี่ฮะ achievement ปลดล็อกครับผมเพิ่งเคยเล่นจริงๆเนี่ย M4 เนี่ย
Multi-kill.
ปืนที่กดได้หวังผลได้ จริงครับ
Ultra kill. Fantastic.
นี่ฮะ กดยังไงก็ยิงได้ครับ
Unbelievable.
โอ้ย โห ทีมไม่ช่วยเลยโถ โอ้ย
Headshot.
โอ้ยเหี้ย โอ้ยยิงไม่ได้เลยอะไรวะเนี่ย โอ้ย
Double kill.
โอเคครับสำหรับใครที่เล่นเกม FPS แล้วก็คุณกลัวที่จะตายนะครับผมแนะนำว่าคุณอย่าไปเล่นเลยครับ เกมนี้ครับเป็นเกมสงครามครับถ้าคุณมัวแต่อยู่ฐานแล้วก็ไม่ยิงเนี่ยคุณจะเล่นทำไมครับ
Kill. Headshot.
เฮ้ยหายไปไหนวะเนี่ยอ๋อตายแล้ว โอ้ยเชี่ย
Kill.
เนี่ยสังเกตนะครับ การเล่น M4A1 เนี่ย ยิงกดไปนะครับ แล้วก็คุมซ้ายขวานะฮะ เทคนิคการยิงนะฮะก็คือเนี่ยคุมซ้ายขวาครับ อย่าไปคุมขึ้นลงนะ เพราะยังไงมันก็ไม่ค่อยดีดอยู่แล้วสำหรับปืน M4 นะฮะ โอ้โห จัมโบ้เล่นดีมากเลยอ่ะ ชอบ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  อุ้ยปลาติดเพื่อนอีกชิบหายเอ้ยระเบิดตัวเอง
Kill.
เอ้า
Kill.
อ๋อครับ เสียงเกมดังไปหรือเปล่าครับไม่แน่ใจเหมือนกัน มา โอ้ยมีคนจะแซงว่ะ
Double kill. Multi-kill. Ultra kill.
โอ้ยอะไรวะเนี่ยโถเอ้ยคนลุมอีกแล้ว โอ้ยทีม ไม่ช่วยยังจะขวางอีก ขออภัยนะถ้าหัวร้อนไปบ้างนะครับเพราะว่า ผมไม่ค่อยเล่นทีมเดสเท่าไหร่ฮะแล้วก็มันขัดใจยังไงไม่รู้อ่ะ
Kill.
โอ้ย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  โอ้ย
Double kill.
โอ้โห จัมโบ้เดี๋ยว จัมโบ้เดี๋ยวมึงซึมเดี๋ยวมึงซึมจัมโบ้เดี๋ยวมึงเจอกูได้ กูไม่รู้เป็นใครแต่กูจะฆ่ามึงแล้วล่ามึงซะเฮ้ย พูดสลับกันปะวะ เฮ้ยโดน
Kill. Double kill.
เนี่ย AK เนี่ยจัมโบ้ มาโถเอ้ย สู้ไม่ได้เลย
Kill.
มันต้องอย่างนี้สิ โอ้โห สุดยอด มาเพื่อนอีก 2,000 แต้มเองเพื่อน 2,000 แต้ม 1,000 แต้มก็ 1,000 แต้ม
Headshot.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โห สู้ AK ไม่ได้จริงเลย บ้าจริง โอ้ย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 ระเบิด
Kill.
เอาดิจัมโบ้มาดิมาดิมาดิ เพื่อนเอาหน่อยเพื่อน600แต้มเพื่อน เพื่อนสู้หน่อยเพื่อน เดี๋ยวเลือกกูมาเฮ้ยระเบิดโอ้โหจัมโบ้อีกแล้ว เป็นอะไรกับผมคุณจัมโบ้โอ้โห
Kill.
เชี่ยมองไม่เห็น อ๋ออยู่นี่ได้เจอ
Kill. Double kill.
จัมโบ้มาดิจัมโบ้เอาหน่อยไว้200แต้ม โถ่เอ้ย ไม่ไหวแล้ว บุกละ เอาดิเพื่อนเอาดิเพื่อน โอ้โถยิงไม่ตายอ่ะ M4 มันยิงไม่ตาย เนี่ยอีกตัวเดียวอ่ะตัวเดียว โอ้ ยืนขวางอีกเพื่อน โอ้โหจัมโบ้ได้ MVP อ่ะ คุณผู้ชมครับที่ผมทำมาเนี่ยเพื่ออะไรครับ ดูครับ โอ้โห เอาละฮะก็ถือว่าดูคนหัวร้อนบ่นไปตามภาษานะฮะก็ต้องขออภัยด้วยจริง โอเค สรุปนะครับสำหรับปืน M4A1 เนี่ยถือว่าเป็นปืนที่มีประสิทธิภาพดีมากๆเลยครับสำหรับ ปืนนี้นะฮะคือเป็นปืนที่ยิงเร็วมากแล้วก็เป็นปืนที่เสถียรก็คือเป็นปืนที่มีความแม่นยำยังไงก็คือเรากดไปได้แล้วก็คุมได้แล้วนะครับแต่ว่ามีข้อเสียนึงก็คือเป็นปืนที่เบามากครับจะยิงไม่ค่อยตายในระยะใกล้ครับเหมือนกับประมาณว่า จะไปวัดสู้กับปืนอื่นเนี่ยยากนิดนึงนะอย่างเช่นพวก ฟาร์มาสหรือว่า AK เนี่ยถ้าเกิดว่า AK เจอเขาแม่นๆเนี่ยก็โดนช่วงบนก็คืออาจจะดับได้ภายใน 2-3 นัดนะครับแต่ว่าสำหรับ M4 เนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ 4 นัดถึง 3 นัดนะครับถ้าเกิดเป็นมาตรฐานนะครับก็คือว่า มันก็ไม่เลวร้ายนะครับถ้าเกิดว่าเจอคนยิงไม่แม่นเนี่ยยังไงนัดเดียวหัวแตกอยู่แล้วนะครับ เอาละสำหรับการแต่งปืน M4 เนี่ยก็ไปดัดแปลงกันได้ตามใจของคุณเลยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไม่ว่าจะดัดแปลงไงครับมันก็อยู่ที่ตัวคุณนะครับว่าคุณจะเล่นยังไงให้ดี โอเคผมก็ฝากไว้เท่านี้ด้วยกันครับสำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปหน้าจะเป็นปืนอะไรก็ ติดตามกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ ส่งข้อความมาหาผมได้นะครับใน Facebook หรือว่าจะเป็นในเกมแอดเพื่อนมาได้นะครับแต่อย่าแอดมาด่าแล้วกันเนาะโอเคสำหรับวันนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วก็เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย